อ๋อ ครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ อะไรนะ เขาเรียกอะไร อาก้า
กินแล้ว
กินแล้วไวอาก้า โอ้
นี่บ่ครับ เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังก็เห็ดสก้าติ
ไม่ไหว ไม่ไหว
นี่แหละครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไวอาก้าเอาไม่อยู่
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
เพิ่นว่ามันอยู่ต้นนั้นเด้ ต้นไกลๆ อะ
แม่นบ่ล่ะ
นี่นะครับ ท่อถุงเท่าครับ เบิ่งเอารถนะ
มันไม่เห็นตะกร้าบ่
จัก มันบ่
ตาใหม่
เอ๊ะ ดึงมาเมื่อกี้น่ะ
นี่แหละครับ เบิ่งผลงานครับ พุ่นนะครับ เบิ่งผลงานครับ เบิ่งผลงานครับ เบิ่ง ขึ้นมาแล้วก็ส่งผลงานครับ
ไม่สิวะ
ไหนนายพรานหันมานี่ล่ะ เมียนครับ เบิ่งครับ เบิ่งผลงาน
ครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่เพื่อนๆ พี่น้าๆ ทุกคนครับผม สวัสดีคนไทยในสวีเดนด้วยครับ เช้าที่สดใสครับผม กับบรรยากาศหมอกครับผม <laughs> เราก็มาเจอนี่ครับผม โอ้ย รถคีบไม้ครับผม คันใหญ่มากครับผม รถคันนี้ ทำงานคนเดียวครับผม ฝรั่ง ขับคนเดียว คีบคนเดียวครับผม นี่ใกล้จะเต็มแล้ว เราก็ต้องรอครับผม รอให้เขาคีบเสร็จก่อน เราถึงจะไปได้ เพราะว่าขวางถนนเลยครับผม ไปไหนไม่ได้เลย นี่ครับ ใหญ่มากครับผม คันนี้ 2 4 6 8 10 2 4 16 18 20 22 24 26 ล้อครับผม รถคันนี้ 26 ล้อ นี่ครับ รถเรา เราก็จอดรอครับผมนี่ ไปไหนไม่ได้ครับ ดูครับบรรยากาศวันนี้ครับผม สุดยอดครับ หนาวจัดเลยวันนี้ <laughs> ตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่เขานั่งซุ่มยิงล่าสัตว์นะครับนี่ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูครับผม สักหน่อยจะเป็นฤดูการล่าแล้วครับผม ล่าแอลลี หรือกวางอะไร กวางมูส กวางอะไรหรือเปล่า โอ้โห เป็นเก้าอี้ <laughs> อย่างดีเลยครับผม โอ้ย มุมสูงลมพัดครับผม เปียกไหมเนี่ย โอ้เปียกครับเกือบนั่ง นี่ครับผม เราก็จะนั่งส่อง sniper ครับแถวๆนี้ เขาก็จะส่งหมาไปล่าไปไล่ออกมาครับผม ช่วงนี้เขากำลังฝึกสุนัขครับผม เพื่อล่า เดือนหน้าครับผมเขาจะเปิดฤดูการล่าครับผม ผมคิดว่าเขาจะนั่งส่อง sniper อยู่แถวๆนี้ครับผมนี่ เขาน่าจะมาเป็นทีมครับผม นี่พอดีผมมาเดินเลาะดูหมากไม้ครับผมเลยมาเจอ นี่ผมจะเดินเลาะไปทางนู้นนะครับผม บรรยากาศเช้าๆอย่างนี้ ต้องเดินหาผมถ้าไม่เดินหาไม่เจอครับผมผลไม้บลูเบอร์รี่ หมากดำ ส่วนรถกำลังคีบไม้อยู่ครับผม รถเราไปยังไม่ได้ ผมก็จะเดินเลาะ ลัดไปดูซะก่อน เดี๋ยวไปเจอกันครับผม
หาเลย สำคัญไขคอ
แม่นอยู่ดอกว่า
อืม ไขคอดีนะ
กูเดี๋ยวมื้อหน้าค่อยสิเอาผ้าเช็ดเอาเนาะ
ที่ก็
มื้อหน้ากันเอามื้อหน้า
ติด
อ๋อล่างอีแล้วก็ ไหนวะ เมนูเราวันนี้ก็คืออ่อมไก่นะครับผม อ่อมไก่แกงไก่ใส่ผักครับ นี่ได้ผักมาด้วย ผักอะไรครับผัก
เออครับ
ต้นหอม
หอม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 ฝรั่ง
ต้นหอมฝรั่งครับผมต้นโคตรใหญ่
โอ้แม่ง
ต้นโคตรใหญ่ครับผม
ฝรั่งอะไรมันก็ใหญ่จริงๆนะ
ฝรั่งชอบของใหญ่
อะไรมันก็ใหญ่มันใหญ่
อันนี้เป็นกระหล่ำหรือเปล่า กระหล่ำดอกกระหล่ำแก้ววะเนี่ย
เฮ้ยแต่กะหล่ำมันเล็กนะกะหล่ำไทยอ่ะ
กระหล่ำกรอบหรือเปล่า อ่อมครับวันนี้อ่อมไก่
เสียงโทรศัพท์ผู้ใดอยู่ไหน
ช้ำใจ
สรยุทธ์
บ่ได้ยินบ่
ช้ำใจช้ำใจ
คืออุปสรรคในช่วงนี้นะครับ ในการหาผลไม้ก็คือ ป่ามันเริ่มแตกแล้วครับผมแล้วก็ผลไม้ก็เริ่มจะหายากครับผม เพราะว่าใกล้ๆถนนนี้เขาเอาไปหมดแล้วครับผมเราต้องเดินเข้ามาไกลๆครับผม เดินเข้ามาไปเรื่อยๆครับผมข้ามภูข้ามอะไรไปเรื่อยนี่จน เราเดินมาประมาณ3 กิโลครับนี่วันนี้ ถนนอยู่นู้นอยู่ไกลมากครับผมนี่แล้วก็มาเจอครับนี่ นี่มาเจอครับผมนี่มันก็ โอ้ ลูกใหญ่นะครับนี่ปลาเนี้ยนี่ ยำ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  หวานครับผม ผลไม้ก็เริ่มสุกเต็มที่แล้วครับ ดูพี่อาเช่พี่อาเช่พี่อาเช่เป็นไงครับผมวันนี้
ใครจะแบกออกไปครับ
ให้ป๋าแบกครับ <laughs> ให้คนแก่แบกครับวันนี้ มันลูกมันใหญ่ครับผมน่าจะตักแป๊บเดียวน่าจะเต็มคนละถังละถังครับผม แต่ว่าเราเดินไกลมากครับวันนี้ประมาณ3 กิโลครับเดินเข้ามา โอเคผมจะไปติดตามรับชมด้วยกันครับผมว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน จะมาหรือเปล่าครับผม บอกแล้วว่าย่าหยาย่าหยา
สองคนเนาะ
<laughs> ลูกโตๆใหญ่ครับผม นี่
ใหญ่ครับ หมากใหญ่
เอาให้หมดนะครับ เอาให้หมด กว่าเราจะเจอครับผม เอาให้หมดทุกหมากครับผม เรามารวมตัวกันตรงนี้เลยวันนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ ไม่รู้จะตกตอนไหนครับ ตกมานี่หนาวครับผม ข้อเสียคือฝนตกนี่คือหนาวมากครับผม อากาศหนาวอยู่แล้ว ยิ่งเจอฝนเข้าไปยิ่งหนาวครับผม คูณ 2 คูณ 3 เลยครับผม แต่ละคนครับ โอ้โห ลูกใหญ่ๆ โตๆ ครับผม นี่นะผม บรรยากาศตอนเข้าแคมป์ครับผม ก็จะสนุกสนุกกันนิดนึงครับผม บรรยากาศตอนเข้าแคมป์ครับ
รับบ่ได้ดอก
ย่อย ย่อย ย่อยอีก ย่อยอีก ย่อยอีก
บรรยากาศตอนเข้าแคมป์ครับผม ก็จะผ่อนคลาย ผ่อนคลายครับผม คลายเครียด คลายเครียดครับผม
พอดีเบียร์เบิดกว่า บ่ได้เสียงไว้ดอก